คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำหนูละและการาคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช้อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนานที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับช่องหวยเด็ด101สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยฮานอยประจำวันเสาร์ที่23พฤศจิกายน2567กันครับสูตรมัดร,รวมฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ ไปครับเราไปดูแนวทางวันนี้กันครับวันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่3าครับชุดเจ่อจัดไปครับวันนี้0103073737แอดชอบส่วนตัวที่13ครับวันนี้ช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ